สวัสดีครับ แล้วก็อยู่กับพวกเราในรายการ Up Patch Mom นะครับ
ครับชวนอัดวันเนี้ยมีเรื่องอะไรจะมาอัปเดตให้แม่ฟัง
โอเคงั้นถามแม่ก่อนแล้วกัน เดือนนี้เดือนอะไร
อ้าวก็เดือนมิถุนาไง
ครับ ถูกจบรายการไม่ใช่
<chuckles>
คือเดือนมิถุนายนของทุกปีเนี่ย เขาถือว่าเป็นเดือนที่เรียกว่าเดือน Pride Month เคยได้ยินไหม
ครับ เคย
แล้วแม่จะเห็นว่ามันจะมีพวกธงสายรุ้งหรืออะไรเงี้ยบางทีก็จะมีตาม Facebook คนจะเริ่มขึ้นเป็นบางทีก็ขึ้นเป็นอีโมจิรูปธงสายรุ้ง
อ่า อ๋อที่ปีที่แล้วที่เขาเดิน
ในทวิตในอะไรเงี้ย มีเดินพาเหรดอะไรกันนั่นแหละใช่ใช่
อ่า อ่ะโอเค แม่ดูข่าวอยู่
ใช่แล้วปีนี้ก็น่าจะมีนะไม่แน่ใจว่าจัดไปหรือยังหรือไปจัดวันอันนี้ยังไม่แน่ใจเรื่องวันแต่ว่าเดี๋ยวต้องมีแน่นอน
อืม อืมอืมอืม ครับ
Pride Month เนี่ย
อืม
คำว่า Pride เนี่ยแปลว่าความภาคภูมิใจเขาถือว่าเป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจของชาว
อืม
LGBT
อ๋อ
ครับเหมือนเป็นการเฉลิมฉลองให้กับเดือนแห่งความภาคภูมิใจอะไรประมาณนี้
อืม โอเคโอเค
ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าจะขอพูดถึงเกี่ยวกับประวัติย่อๆของ คำว่าเดือน Pride Month แล้วก็ LGBT ให้คนรุ่นแม่ที่อาจจะบางทีไม่ค่อยเข้าใจ
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเรื่องเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศความหลากหลายทางอัตลักษณ์ทางเพศเนี่ยมันค่อนข้างเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนถ้าใช้คำพูดผิดหรืออะไรไปก็
อืม อืมอืม อืม
ขออภัยด้วยแต่บอกไว้เลยว่าเราสองคนแม่ลูกเนี่ยไม่เคยมีความคิดเรื่องเหยียดเลยเริ่มกันที่คำว่าเดือน
อืม
Pride Month ก่อนละกัน
อืม
บอกว่าเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ประมาณยุค 60 ประมาณนั้นก็คือยุคนั้นเนี่ยแม้แต่ที่อเมริกาเนี่ย
อืม อืม
การเป็นเพศที่3หรือเป็นเพศทางเลือก
อืม
ที่ไม่ใช่ชายและหญิงเนี่ยมักจะถูกมองว่าเป็นของแปลกหรือของต้องห้ามสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
อืม
ทีนี้คนที่เขาเป็น LGBT เนี่ยจริงๆคำมันยาวนะ
อืมอืม
หนูขอเรียกย่อว่า LGBT แล้วกัน
อ่า
มันค่อนข้างจะติดปากเพราะว่า
อืมอืม
แรกๆเนี่ยเขาย่อแค่ประมาณนี้
ครับ
โอเคเดี๋ยวจะมาเล่าในช่วงต่อไปแล้วกัน
อืม
เขาก็จะมีการไปเที่ยวบาร์เกย์
อืม
เป็นสถานที่ที่แบบว่าเปิดอิสระเช่นผู้ชายไปแล้วก็แต่งเป็นหญิงผู้หญิงไปแล้วก็แต่งเป็นชาย
อืม อืม
ไปเจอคนที่มีรสนิยมเหมือนกันหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็เลยกลายเป็นว่าพวกบาร์เกย์ทั้งหลายเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนบาร์เถื่อน
อืม อืม อืม
จนในวันที่ 28 มิถุนายน ปี 1969 ก็มี เหตุการณ์จลาจลที่ Stonewall Inn เรื่อง Stonewall Inn เนี่ยก็เหมือนกับเป็นผับของชาว LGBT เนี่ยที่เขาจะไปรวมตัวกันแล้วก็โดนแบบตำรวจบุกไปจับทั้งเรื่องเหมือนกับว่าเหล้าเถื่อนเปิดบาร์เถื่อน
อืม อืม
ก็เกิดการจลาจลเกิดเหตุรุนแรงคนเขาก็รับไม่ได้คนก็เริ่มออกมาเดินขบวนกันเหมือนกับว่าเรียกร้อง
อืม อืม อืมอืม
ก็โดนปราบ
อืม
แต่ยิ่งปราบคนก็ยิ่งออกมา
อืม
เหมือนกับสนับสนุนกันเยอะขึ้นจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็เลยรวมตัวกันเป็นแบบเดือนแห่งความภาคภูมิใจอย่างตอนแรกเนี่ยเขาก็เริ่มจากการที่เฉลิมฉลองในวันที่เกิดเหตุ
เออ อืม
และไปไปมาๆเนี่ยคนก็เริ่มเยอะขึ้นคือมันมีทั้งคนที่เป็นชาว
อืม
LGBT
อืม
และก็คนที่ไม่ได้เป็นแต่เขาสนับสนุน
อืม เห็นด้วย
เห็นด้วยเขาก็แบบไม่รู้จะปิดกั้นไปทำไม
โอเค ใช่
เขาก็ออกมาสนับสนุนออกมาเรียกร้องจนสุดท้ายเนี่ยก็เลยก่อตั้งขึ้นมาเป็นเดือน Pride Month
เดือน เค
ก็จะเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลอง
เออก็ดีนะ
ก็ต้องบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยค่อนข้างจะเปิดกว้างนะ
อืม
ก็อย่างที่เห็นใช่ไหมแบบว่า
ใช่ใช่
คือพี่ๆชาว LGBT ทั้งหลายเนี่ยก็อยู่ในหน้าสื่อกัน
ก็ดี
แล้วก็มีแฟนคลับ
น่ารักออก ใช่
อย่างเงี้ยเราก็ชอบอย่างบ้านเราตัวแม่เองก็มี
ใช่ ก็ตอนนี้ก็
ดาราดีเจนักร้องหลายๆคนที่ เราชื่นชอบเป็นแฟนคลับ
เออ น่ารักดีออก
ใช่ก็เราเพราะเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะ
อืม
มันคือเรื่องของเขาอ่ะ
อืม
ต่อมาก็ขอเล่าเรื่องธงนิดนึงแล้วกัน
อืม
จะเห็นว่าธงสัญลักษณ์ก็จะเป็นธงสีรุ้งใช่ไหม
อืม อืม
เขา ตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้เป็นสีนี้นะ
อืม
ตอนแรกอะธงประจำของเขาเนี่ยมันจะมีทั้งหมด8สี มันก็คือจะมีสีชมพู
อืม อืม
แล้วก็แดงเหลืองเขียวฟ้าเขาเรียกฟ้าเทอร์ควอยซ์แล้วก็สีครามแล้วก็สีม่วง
อืม อืม
คือโดยรวมมันคือสีรุ้งแล้วบวกกับสีชมพูเข้าไปอีกสีหนึ่งอ่ะหนูอาจจะจำแถบสีสลับกันนะแต่นี้ต่อมาเนี่ยเขาก็ลดลงเหลือ6สี
อืม อืมอ่า อืม
แต่ละสีนี่จริงๆเขามีความหมายของเขาแต่เขาเอาสีชมพูกับสีฟ้าเทอร์ควอยซ์เนี่ยออกไปเนื่องจากว่าความยุ่งยากในการผลิตแล้วก็ลดลงมาเหลือ6สีอย่างปัจจุบันก็คือแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงประมาณนี้
อืม อืม
ก็เป็น6สีของเฉดของรุ้ง
อืม
เพื่อง่ายต่อการผลิตเพื่อที่จะสามารถที่จะผลิตจำนวนเยอะๆได้แล้วทุกคนก็จะสามารถแบบ
อืม ถือโอเค
โชว์โบกสะบัดกันได้แบบทุกที่ทุกแห่งอะไรประมาณนี้เขาก็จะยึดถือเอาธงเนี้ยเป็นสัญลักษณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าพอเข้าเดือนมิถุนายนเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแบบว่ามีสีสันเนี้ยมากขึ้นโดยเฉพาะในโลกโซเชียลเพราะในอะไรซึ่งมันก็จะเหมือนกับว่าเป็นการสนับสนุน
อืม อืม ครับ
ประมาณนี้ต่อไปก็จะมาพูดให้แม่เข้าใจเรื่องนี้แล้วกันว่าLGBT เนี่ยแต่ละตัวอักษรมันมีความหมายว่าอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็จริงๆนะปัจจุบันเนี่ยเขาก็ไม่ใช่เรียกแค่ LGBT แล้วนะ
ครับ
คือตัวอักษรเนี่ยมันจะเพิ่มมาแทบจะทุกปีแหละ
อืม
จนบางทีเนี่ยมันยาวจนเราจำแทบไม่หมดอ่ะ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเรียกกัน safe safe ว่า LGBT LGBTQ LGBTQ+ แต่ที่หนูอัปเดตมาล่าสุดเนี่ยว่าตอนนี้คือ LGBTQIA2S แล้วก็พัดก็คือบวก
อือฮึ
ยาวมาก
ครับ
ทำไมต้องใส่พัดก่อนตัวบวกนะ
อืมก็จะ
เพราะมันยังมีอีกเยอะ
อืม
มีอีกเยอะมากจนใส่มาไม่หมด
อืม
แต่โดยรวมแล้วเนี่ยในกลุ่มตัวอักษรที่อยู่ข้างหน้าพัดเนี่ยมักจะเป็นการสื่อในแบบที่ค่อนข้างจะครอบคลุมที่เหลือแล้ว
ครับ ครับ
ประมาณนี้ผมก็จะเหมือนมีการพิจารณาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆประมาณนี้แล้วกันก็เริ่มจากตัวแรกก่อนแล้วกันตัวแรกเนี่ยง่าย
อืม
L
อืม
ก็มาจากเลสเบี้ยน
ครับ
ง่ายๆก็คือ
อืม
หญิงรักหญิง
อืม
G ก็คือเกย์
อืม
ก็คือชายรักชายใช่ไหมอันนี้อธิบายเสริมให้เข้าใจนิดนึงว่าจริงๆคำว่าเกย์เนี่ยเขาสื่อถึงคนที่รักเพศเดียวกันด้วย
อืม อ๋อ
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นชายกับชายคือหญิงกับหญิงก็สามารถใช้คำนี้ได้
อืม อืม
ต่อไปก็ bisexual คือ bi เนี่ย bi bi เนี่ยแปลว่า 2
อืม อืม
อะไรที่มี2เนี่ยมักจะใช้คำว่า bi อย่างเช่น
อืม
bisexual bipolar โรคอารมณ์สองขั้วประมาณอย่างนี้
อืม
ก็คือคนที่สนใจทั้งสองเพศก็คือชอบทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
อืม โอเค
แต่ว่าคำว่าไบในที่เนี้ยบางคนเนี่ยพอได้ยินแล้วจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดี
อืม
อะไรเงี้ยแต่จริงๆคือคนที่เขาเป็นแบบเนี้ยเขาก็ไม่อาจจะไม่ได้มั่วซั่ว
อืม
คือเขาก็แค่แบบเช่นมีแฟนคนแรกเป็นผู้ชายสมมติเป็นผู้หญิงมีแฟนเป็นคนแรกเป็นผู้ชายทั่วไปเลย
อืม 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 อืม
พอเลิกกับผู้ชายไปแล้วคนต่อไปเขาอาจจะไปคบกับผู้หญิง
อืม
พอเลิกกับผู้หญิงคนนี้ไปเขาอาจจะมีแฟนคนต่อไปเป็นผู้ชายก็ได้อะไรอย่างนี้ ตัว T มาจาก transgender อันนี้ก็คือคนข้ามเพศแหละที่ประเทศไทยเราปัจจุบันมักจะใช้คำว่าคนข้ามเพศก็คือคนที่ผ่านการแปลงเพศให้
อ๋อ อ๋อ
อัตลักษณ์ทางเพศเนี่ยไม่ใช่เพศกำเนิด
อ๋อ
ประมาณนี้ Q เนี่ยแรกเริ่มเลยอ่ะมันจะย่อมาจากคำว่า queer หรือว่าเป็นกลุ่มที่อธิบายได้ยากที่สุด
อืม
คือเหตุผลก็คือถ้าอธิบายไม่ดีเนี่ยมันจะดูเหมือนอาจจะเหมือนไปล่วงเกินเขาหรือเปล่าอันนี้ก็เลยไม่มั่นใจแต่ถ้าอธิบายให้ฟังง่ายๆก็คือกลุ่ม
อืมอืม
queer เนี่ยคือกลุ่มที่ไม่ได้ต้องการระบุว่าตัวเองเป็นเพศอะไร
อืม
คือแค่ฉันอยากเป็นแบบที่ฉันเป็น
โอเค
เช่นเขาอาจจะเป็นผู้ชายแต่ชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิง
อืม
และจะมีแฟนเป็นผู้ชายหรือจะมีแฟนเป็นผู้หญิงก็ได้ก็เรื่องของเขา
เรื่องของฉัน
หรือมีเป็นผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวเหมือนผู้ชายแต่ก็อาจจะมีแฟนเป็นผู้ชายปกติก็ได้คือเควียร์เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่หนูมีความรู้สึกว่ามันสร้างคำจำกัดความได้ยากเพราะยิ่งถ้าไปจำกัดความเท่าไหร่
อืม อืม อืม
มันจะยิ่งไม่เควียร์
ครับ
ประมาณนั้นแล้วกันแต่ก็โดยคร่าวๆจะประมาณนั้น
อืมอืม
แล้ว Q เนี่ยภายหลังก็จะเพิ่มมาอีกอันหนึ่งก็คือ questioning คือคนที่กำลังตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันคืออะไรอาจจะยังไม่มั่นใจหรืออาจจะยังสับสน ก็อาจจะมาอยู่ในประเภทนี้ได้ต่อไปก็ตัว I ตัว I เนี่ยมาจากคำว่า intersex ก็คือคนที่มีภาวะเพศก้ำกึ่งระหว่างชายและหญิง
อืม
เช่นอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโครโมโซม
อืม
หรืออาจจะเป็นคนที่เกิดมามีอวัยวะเพศทั้งชายและหญิง
อ๋อ
ซึ่งบางทีคนกลุ่มนี้ก็อาจจะพอสมมติเกิดมาหมอพิจารณาเป็นแบบนี้แล้วครอบครัวก็จะเลือกเลี้ยงไป
ทางนั้น
ทางใดทางหนึ่งอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เขาโตขึ้นมาเหมือนผู้หญิงทั่วไป
อืม
หรืออาจจะทำให้เขาโตมาแบบผู้ชาย
อืม
แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันคือการที่อัตลักษณ์ทางเพศของเขาเนี่ยมันแสดงออกไปทั้งสองอย่างหรือบางครั้งก็เป็นในด้านของโครโมโซมประมาณอย่างนี้ต่อไปตัว A ตอนแรกเลยก็จะมาจากคำว่า asexual
อืม
asexual เนี่ยคือกลุ่มคนที่ไม่ได้ดึงดูดในเพศใดคือเขาอาจจะเป็นผู้ชายทั่วไปหรืออาจจะเป็นผู้หญิงทั่วไป
ครับ
แต่แค่ไม่ได้รู้สึกดึงดูดในทั้งเพศเดียวกันและเพศตรงข้ามและอาจจะไม่ได้ต้องการการมีเพศสัมพันธ์
อืม
เลย
อืม
ไม่ใช่กลัวนะแต่แค่ไม่มีก็ได้ไม่มีก็อยู่ได้อย่างเงี้ย
อืม อืม
ในขณะที่คนทั่วๆไป
อา
ส่วนมากเนี่ยพอมันถึงวัยประมาณนึงแล้วมันจะ
ก็อยากมีแฟน
อยากมีแฟนอยากมีความรักอะไรทั่วไปแต่คนกลุ่มเนี้ยเขามักจะไม่ได้อยากจะดึงดูดใครฉันอยู่ของฉันคนเดียวได้อะไรประมาณนี้แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย
อืม อืม อ๋อ
A เขาก็เหมือนจะเพิ่มมาอีกน่าจะหลายอันเลยนะเท่าที่หนูเห็นนะแต่ว่าก็จะมีอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือ Ally เป็นกลุ่มคนที่อาจจะเป็นผู้ชายและผู้หญิงทั่วไปปกติทั่วไปเลยแต่สนับสนุนในคนกลุ่ม LGBTQIA+ อย่างเงี้ยคืออย่างสมมติอย่างแม่เนี่ย
อย่างแม่ก็ใช่สิ
ก็จะถือว่าเป็นอย่างนั้นก็ได้ถ้าแม่อยากที่จะบอกว่าตัวเองเป็น
อ๋อ
แล้วก็สองตัวสุดท้าย 2S เลข2กับตัว S
อ๋อ
ย่อมาจาก Two Spirit
อืม
แปลว่ากลุ่มคนที่เชื่อว่ามีจิตวิญญาณทั้งชายและหญิงในตัวเอง
อืม
คือเป็นคนที่เหมือนเป็นทั้งผู้ชายและผู้หญิงในตัวคนเดียวกันเหมือนเป็นคนที่เปรียบเทียบเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีจิตวิญญาณสองดวงในตัวคนเดียว
อืม
และคำว่า Two Spirit เนี่ยในบางชนเผ่าเขาก็ใช้เรียกคนที่เป็นเกย์และก็เลสเบี้ยนด้วยเพราะว่าเขาไม่มีศัพท์บัญญัติเขาก็จะใช้เหมือนกับว่าคนที่มีสองวิญญาณประมาณนี้สองจิตวิญญาณประมาณนี้อันนี้ก็คือตัวที่เป็นตัวหนังสือหลักๆซึ่งจริงๆมันก็จะแยกออกไปอีกเยอะแยะมากมายเลยอย่างเช่นแนะนำอันที่น่าจะได้ยินบ่อยๆแล้วกันอย่างเช่น
อืม
pansexual
อืม
คือคนที่ดึงดูดในทุกเพศคือสามารถมีความรักกับคนได้ทุกอัตลักษณ์ทางเพศถ้าพูดไปแล้วมันก็จะคล้ายกับ bisexual
อืม
แต่ bisexual เนี่ยคือเขา มีความรักได้กับคนที่เป็นชายหรือหญิง
อ
แต่คนที่เป็น pansexual เนี่ยคือเขาไม่ซีเรียสเลยจะคนนั้นจะเป็น
อืม
transgender จะเป็น
อ๋อ
อะไรที่พูดมาหลายๆกลุ่มเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมีความรักได้ทุกอย่าง
อืมอืมอืม เออ อืมอืม
ก็อีกอันนึงแล้วกัน อันนี้ช่วงนี้ก็ได้ยินบ่อยคำว่า non binary
อืม
คือ binary เนี่ย bi แปลว่าสอง
อืม
คือ non แปลว่าไม่ก็คือไม่ใช่ทั้งสองอย่างก็คือไม่ใช่ทั้งชายและหญิงคือคนที่ไม่ได้อยากจะระบุว่าตัวเองเป็นอะไรแต่แค่ฉันไม่ใช่ผู้ชายและฉันก็ไม่ใช่ผู้หญิงเขาก็อาจจะบอกว่าเขาเป็น
อ่า
non binary ก็ได้ไม่ได้ผิดอะไรโอเคเดี๋ยวรายการจะยาวไปขอยกอันสุดท้ายแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้ได้ยินบ่อยเลย
ครับ อืม
Sapphic
อืม
Sapphic ก็คือไปอ่านในของต่างประเทศมาเนี่ยเขาใช้นิยามว่า woman love woman ก็คือผู้หญิงรักหญิง
อืม อืม
แล้วทีนี้มันต่างยังไงกับเลสเบี้ยน
อืม
ในความรู้สึกหนูก็คือไม่ได้ต่างกัน
ครับ
แต่ว่าคือเหมือนกับว่าคำว่า sapphic เนี่ยคือเขาจะเป็นการรวมความรักของผู้หญิงอ่ะ
อืม
อาจจะรวมไปถึงทั้งเลสเบี้ยน
อืม
pansexual bisexual อะไรประมาณนี้รวมอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วก็เรียกเป็น
อ๋อ
sapphic เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยแม่จะได้ยินอาจจะได้ยินบ่อยมากอย่างเช่นตามพวกซีรีส์
อืม อืม อ๋อ
ที่เดี๋ยวนี้เขาก็จะใช้คำว่าซีรีส์ยูริ
อ๋ออ๋อ
หรือใช้คำว่า สร้างมาจากนิยาย sapphic เป็นซีรีส์แนว
อ๋อ
sapphic
อืม
ก็คือแปลว่า
อืม
เนี่ยแหละหญิงรักหญิง
อืม
ประมาณนี้เดี๋ยวนี้เขาใช้คำที่มันดูค่อนข้างจะสุภาพหน่อยก็คือ GL Girl Love
อืม อืมอืม
BL Boy Love ประมาณนี้ไปก็ดูน่ารักดี
อ่า อืม
ยิ่งถ้าสมมติว่าแม่ไปหาอ่านเยอะๆเนี่ย
อืม
ในแต่ละประเภทที่มีคำจำกัดความอยู่เนี่ยเราจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยมันมีอันนี้ก็เหมือนกับอันนี้นี่หว่าอันนี้ก็คล้ายกันมันต่างกันยังไงหนูพอจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆได้ประมาณนี้แล้วกันนะว่ามันอยู่ที่เจ้าตัวเขาอยากจะเป็นอะไร
อืม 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 เออ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคำที่มันถูกใช้มานานนะ
อืม
มันจะกลายเป็นเหมือนคำเหยียด
อืม
อย่างเช่นบ้านเราประเทศไทย
อืม อืม
สมัยก่อนเนี่ยผู้ชายที่มีจิตใจเป็นผู้หญิงเนี่ย
อืม
เขาก็จะมีคำเรียกสุภาพ
อืม
ว่ากระเทยถูกไหม
อ่า
แต่พอยุคต่อมาเนี่ยมันก็จะเริ่มรู้สึกว่าพอเรียกคำนี้มันดูเป็นคำเหยียด
อืม อืม อืมอืมอืมใช่ใช่เขาไม่ชอบ
เราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบเป็นสาวประเภทสองแทนผู้หญิงข้ามเพศสาวสองแล้วแต่คนจะเรียกแล้วแต่คนจะพอใจ
อืม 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 อืมอืมอืมใช่ใช่เอาฟังดูมันดูดีขึ้นนะสาวสองอ่ะเออ
มันดูน่ารักขึ้นไม่รู้ว่าปัจจุบันเขาอัปเดตไปถึงคำไหนแล้วนะไม่แน่ใจขนาดนั้นก็เลยมักจะมีคนไปบัญญัติหรือไปประกาศสิ่งที่ตัวเองอยากเป็น
เออ อืมก็
ขึ้นมาใช้คำใหม่ให้มันแตกต่าง
ก็ดีอ่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าอย่างในคลิปนี้ถ้าใครฟังมาจนจบเราก็จะอธิบายให้ฟังไปคร่าวๆแล้วว่า
อืม
กลุ่มที่อยู่ในLGBTQ+ เนี่ย
อืม
มีอะไรบ้างแปลว่าอะไรมีความหมายอะไรโดยคร่าวๆนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนไปเจอคนที่มีลักษณะตรงกับข้อใดข้อหนึ่งแล้วเราจะสามารถที่จะไปบอกว่าเฮ้ยคนเป็นอันนี้นะไม่ควร
ไม่ควรไม่ควร
ตราบใดที่เจ้าตัวไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็น
ใช่
เขาก็ไม่เป็น
อืม
ประมาณนั้นเรียกว่าเป็นการให้เกียรติกันดีกว่า
ใช่ใช่
ว่าอยู่ที่ความสะดวกใจความสบายใจของเจ้าตัว
อืม ของเขาดีกว่าเออใช่มันเรื่องของเขาดีกว่า
มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากด้วย
ใช่ให้เขาเลือกของเขาเอง
ใช่ใช่เพราะสมัยเนี้ยมันมีทั้งหลายอย่างไงมีทั้งเรื่องฮอร์โมน
อืม อืมใช่
เรื่อง กระแส เรื่องรสนิยม
อืม
แต่บางคนเขาก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงปกติ
อืม
แต่ก็แค่เขาชอบผู้หญิงอะ
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้อยากที่จะเป็นเลสเบี้ยนไม่ได้อยากที่จะเป็นแซฟฟิก
อืม
อย่างเงี้ยเขาอยากจะบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงมันก็เรื่องของเขา
เออเรื่องของเขา
ถูกไหมแล้วก็นั่นแหละตามนั้นคำที่น่าจะควรจำไว้เลยก็คือว่าให้เกียรติกัน
ถูกต้อง
ก็โอเคอย่างที่พูดไปทั้งหมดแล้ว
ครับ
เดือนมิถุนาก็เป็นเดือน Pride Month
ครับ
ครับ
ก็ดีเหมือนกันเนอะ
ครับ
ก็แบบเอออย่างน้อยเนี่ยแม่ก็ได้รู้ว่า LGBTQ+ คืออะไร
ใช่ใช่
พูดถึงอย่างคนรุ่นแม่รู้แค่นี้ก็พอ
รู้แค่นี้ก็พอ
รู้แค่นี้ก็พอแล้ว
หนูว่าประเทศไทยเราค่อนข้างจะซอฟต์
อืม
อย่างเช่นแบบว่าขอเสริมนิดนึง
ครับ
ในต่างประเทศเนี่ยคนที่เป็น non binary เนี่ยคือคนที่ ไม่ใช่ทั้งผู้ชายและไม่ใช่ทั้งผู้หญิงเนี่ย
อืม
บางครั้งเนี่ยเขาจะมีคำสรรพนามแปลกๆเช่นแม่เห็นคนนึงเดินมาเขาคือผู้ชายเลย
อืม อืม
แล้วแม่ไปใช้สรรพนามเรียกเขาอะ he ก็คือผู้ชายใช่ไหม
อืมอืม
เขาโกรธนะ
อืม
เขาไม่โอเคนะ
อืม
คือเขาจะแบบเฮ้ยฉันไม่ใช่ผู้ชายแต่คือบางครั้งเนี่ยของพวกเนี้ยมันก็ไม่ได้ มาแขวนป้ายหรือมาบอกเอาไว้
ใช่
เราเรียกไปตามนั้นแต่เขาไม่พอใจ
เรา เราเรียกตามภาพลักษณ์อ่ะเออ
หรือบางคนเนี่ยเฮ้ยเราเห็นเป็นผู้ชายที่มีลักษณะแบบ
เหมือนเป็นผู้หญิงเลย
ดูเหมือนเป็นผู้หญิงแล้วเราไปเรียกเขาว่าชี
อืม
เขาก็ไม่พอใจอีกเพราะเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ผู้หญิง
อืม อืม
อย่างมันจะมีคำว่า they them
อืม
เขาก็ให้เรียกแบบนั้นซึ่งก็อย่างที่บอกว่ามันไม่มีป้ายมาแขวน ที่จะทำให้เรารู้แล้วว่าควรเรียกเขาว่าอะไรแต่บางคนหนูว่าเขาอาจจะอยากให้เกียรติคนอื่นแหละแต่ก็เขาไม่รู้อ่ะ
อืม ใช่ อืมใช่
แต่ในประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีปัญหาเรื่องตรงนั้นเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเราใช้สรรพนามกันมั่วซั่วอยู่แล้ว
ใช่ อืม
เราพูดถึงผู้หญิงสักคนหนึ่งอ่ะ
อืม
แต่เราเรียกว่าเขาซึ่งจริงมันคือสรรพนามที่ใช้เรียกผู้ชายใช่ไหม
อืม
มันก็ใช้ได้อะ
อืม
หรือเราเรียกผู้ชายเราเรียกว่าเธอ
ก็ได้อะทำไม
ผู้หญิงบางคนก็เรียกผู้ชายว่าเธอ
อืม
มันก็ได้มันประเทศไทยเรา
คือประเทศไทยเราก็ฟรีดีว่ะ
ค่อนข้างจะใช้สรรพนามที่แบบอิส่ระยิ่งกับคนสนิทเนี่ยมัน
ใช อือหือ
แทบจะไม่มีปัญหาเลยอยากจะเรียกอะไรก็ได้
ใช่
ใช่ ประมาณนั้น เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเพื่อนที่สนิทกันมากๆอ่ะเราไม่ได้ใช้สรรพนามเรียกคนในการเรียกด้วยซ้ำบางครั้งนะอันนี้มันต้องสนิทกันจริงๆนะอาจจะไม่ถือสากัน
อาใช่ๆ อาๆๆถ้าสมมุติประเทศไทยเราอะถึงไม่รู้จักกันนะสุภาพแต่เรียกคุณก็โอเคแล้วอะ
เรียกพี่
ไม่เรียกคุณก็ได้เรียกพี่เรียกน้อง
เรียกคน เรียกพี่เรียกน้องได้หมดประเทศไทยมันค่อนข้างจะฟรีสไตล์คนไม่ค่อยถือสากัน
ได้หมด ใช่ ก็ดีนะ
ประมาณนั้นก็จะสบายกว่าในต่างประเทศที่เขาซีเรียสกันนะ
ใช่สบายใจกว่าเยอะเพราะเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไปแบบ
ประมาณนั้น ใช่ใช่ใช่
ทำให้เขาอึดอัดใจว่ะ
ใช่ขอจบรายการวันนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าคราวหน้าหนูมีอะไรจะมาอัปเดตอัปแพทให้แม่อีก
ครับ
ก็จะมาเล่าให้ฟังใหม่
ครับ
โอเคจะพยายามหาสิ่งที่น่าสนใจมาอัปเดตให้แม่
อืมที่แม่ไม่ค่อยเข้าใจ
ใช่
ที่แม่อยากรู้อย่างเงี้ยเออ
เพราะบางครั้งเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้
อ้าว
แต่รู้เอาไว้ก็ดีนะ
ก็ดีนะ
ประมาณนี้
ก็อย่างเนี้ยเดือนเนี้ยอ้าว
ประมาณนี้
เออก็ยังดีอะอย่างที่แม่บอกอะอย่างน้อยให้แม่รู้จักคำว่า LGBTQ+ โอเค
ใช่ LGBTQ โอเคถ้าใครชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับหรือจะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันก็ได้เลยนะครับก็วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ